สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายงานข่าวฟุตบอลโลก 2014 เช่นเคย
ครับ อืม
นะครับ เจอกันเป็นประจำทุกวันพร้อมกับข่าวคราวความเคลื่อนไหวของฟุตบอลโลก
ครับ
ที่ประเทศบราซิล
อืม
จบรอบแรกไปเป็นที่เรียบร้อย
เริ่มเบื่อกันหรือยัง
คุณผู้ชมไม่รู้แต่เราเนี่ยเริ่มจะ <laughs> สภาพเริ่มจะย่ำแย่แล้ว
เตะทุกวันเลย
ครับนะ
เวลาหลับเวลานอนนี่จะมั่วหมดแล้วตอนนี้
วันนี้ไง
อืมครับ
วันนี้จะได้พักวันนี้จะได้พัก1วันนะครับ
อืม
ก็นอนให้เต็มที่ซะ
ครับ
นะครับ ก็หลังจากจบรอบแรกไปเมื่อคืนนี้
ครับ
นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้วันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะเป็นเริ่มเกมรอบ 16ทีมสุดท้ายแล้ว
เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร4วันเป็นรอบ16ทีม4คู่เอ้ยไม่ใช่สิวันละ2คู่
ครับ ใช่ ใช่8 คู่นะครับ
นะครับเตะเวลาเหมือนกันหมดละเตะ5ทุ่มแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือเตะเวลา 3 ตี 3 นะครับอ้าว
ตี 3 ใช่นะครับเอาเช่นเคย
เหมือนเดิม เรื่องของรางวัลกันก่อนนะครับแจกของรางวัลนะครับรางวัลยังเหมือนเดิมนะครับเป็นตุ๊กตาฟูเลโก้
ก็ ใช่ ครับ
กติกาเหมือนเดิมกดไลค์แฟนเพจ New TV นะครับถ้าหาไม่เจอก็พิมพ์ New ภาษาไทยอะ New TV
ครับ
นะไปกดไลค์ก่อนกดไลค์เสร็จปุ๊บก็ไปตอบคำถามตรงใต้ที่เขาจะขึ้นเอาไว้ว่าวันจันทร์นี้
คำถามประจำวันนี้อะไรอย่างนี้
คำถามจากวันนี้ก็ไปตอบนะครับตอบเสร็จกดไลค์ด้วยนะ
ครับ
ไปตอบแล้วก็กดแชร์เป็น Public
ครับ
ตอบให้ถูกนะ3คนแรกก็รอรับรางวัลที่บ้านได้เลยนะครับ
คำถามวันนี้
หลุยส์ ซัวเรสโดนฟีฟ่าลงโทษห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการฟุตบอลเป็นเวลากี่เดือน
ถามเอางี้
กี่ชั่วโมงกี่นาที
เฮ้ย
อ๋อเยอะไป
เอางี้ถูกลงโทษอย่างไรบ้างเอาแค่แบนทีมชาติกี่นัดและห้ามยุ่งเกี่ยววงการฟุตบอลกี่เดือนตอบแค่นี้
สรุปต้องตอบสองคำตอบนะกี่นัด
2คำตอบ กี่นัดและกี่เดือน
กี่เดือน
เรื่องเงินค่าปรับไม่ต้อง
ปรับ กี่สวิตฟังไม่ต้อง
ไม่ต้องเดี๋ยวค่าเงินมันเคลื่อนไปเคลื่อนมา
ใครอยากตอบก็ได้ไม่เป็นไรไม่ผิดกติกา
จัดให้ไม่ผิดกติกา
แสดงถึงแบบว่ามีความรู้นะ
เหรอแต่เน้นโดนแบนกี่นัดห้ามยุ่งเกี่ยววงการฟุตบอลเป็นเวลากี่เดือน
อืม
นะครับเอาแค่2คำตอบนี้ส่งคำตอบมาทางเข้ามาตอบทาง
ครับ
Facebook
อืม
กันได้นะครับตามกติกาที่บอกไป
ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าก็เหมือนเดิมนะครับมีผลฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามาฝาก
ครับ
แล้วก็ช่วงต่อไปก็จะเป็นรายงานพิเศษจากคุณการพึ่งกันแล้วก็พรีวิวไม่มี
ไม่มีเพราะมันนี่บอลไม่มีเตะ
วันนี้ ถูกนะครับเดี๋ยวมีเรื่องของลุยส์ ซัวเรสมาฝากกัน
ครับ
นะครับช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ครับ กลับมาอยู่กันต่อครับกับรายงานข่าวฟุตบอลโลก 2014 นะครับ
ครับ
ไปดูกันเลยกับผลการแข่งขันนัดสุดท้ายเกมสุดท้ายของรอบแรกเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็มีลงเตะกัน
อืม ครับ
4 คู่จาก 2 กลุ่มเหมือนเดิม
อืม
นะครับไปเริ่มกันที่กลุ่ม
ท้ายละ
G ก่อนนะครับเล่นกันในเวลา 5 ทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับโปรตุเกสเจอกับกาน่านะครับคู่นี้นี่มี
ครับ อืม
1 แต้มจาก 2 นัดทั้งคู่ต้องลุ้นหลายเรียกอะไรหลายตลบตัวเองต้องชนะเยอะ
ครับ ก่อนแข่งมีลุ้นเข้ารอบทั้งคู่อ่ะ
ครับแต่ว่าตัวเองต้องชนะแล้วก็ไปลุ้นให้ผลของคู่เยอรมันกับสหรัฐเนี่ย
เป็นใจด้วย
มีผลแพ้ชนะด้วย
ครับ
นะครับแต่ว่าก็เป็นปรากฏว่าเป็นโปรตุเกสชนะไป2-1นะครับเกมนี้
ครับ
เริ่มมา แค่ 31 นาทีนะครับโปรตุเกสนี่นำไปก่อนนะครับจากการสกัดเข้าประตูตัวเองของจอห์นโบเย่นะครับกองหลังทีมชาติกาน่าลูกนี้เอง
อืม อืม
นะฮะตีเข่าเสยเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยนะครับแต่ว่า เข้าสู่ครึ่งหลังครับนาทีที่ 57 เกียนซาโมอาครับกองหน้าของกาน่ามาหม่งประตูตีเสมอได้เป็น1-1นะครับจากจังหวะนี้ นะฮะผ่านมือเบโต้เข้าไปนะครับ อย่างไรก็ตามครับโปรตุเกสมาได้ประตูชัยในนาทีที่ 80 นะครับ จากการยิงของคริสเตียโนโรนัลโด
ฉลองผมทรงใหม่นะฮะ
จังหวะนี้ฟาเตาดาวด้านะครับ
อีกทีได้ไหมชื่อนามสกุลโอ้โหชอบมากเลย
ฟาเตาดาวด้า อย่าเพี้ยนนะ ครับผู้รักษาประตูของกาหน้าในสวมวิญญาณนุสลาต้อมคำครับ
ตบแล้วฮะ
เซตมาให้โรนัลโดยิงอย่างงามเลยนะฮะแกปัดออกมาไม่ดีนะครับโรนัลโดยิงเหน่งๆเข้าไป
อ๋อ เออ อืม
จบเกมโปรตุเกสชนะไป2-1นะครับก็มีเพิ่มเป็น4คะแนนจาก3นัด
อืม
ก็ไปรอลุ้นผลอีกคู่หนึ่ง
อืม
นะครับระหว่างเยอรมันกับสหรัฐนะครับส่วนกาหน้านั้นมีแค่แต้มเดียวก็ตกรอบไปก่อนเพื่อนเลย
ครับ ก็คู่สหรัฐกับเยอรมนีนะครับก่อนแข่งนี่ก็แค่เสมอกันก็เข้ารอบนะครับก็ปรากฏว่าเป็นเยอรมันนี่แหละเอาชนะไป1-0นะครับได้ประตูจากโทมัสมุลเลอร์นาทีที่55ก็เยอรมันมี7แต้มนะครับผ่านเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม
ครับ ครับ
ส่วนสหรัฐเนี่ยมี4แต้มแล้วก็เกมนี้แพ้ก็จริงแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียเนี่ยก็ยังดีพอที่จะทำให้พวกเขาผ่านเข้าสู่รอบ2 นะครับในฐานะรองแชมป์กลุ่ม
ใช่ ครับ
เพราะว่าแพ้ไม่เยอะไงแพ้มันต้องแพ้เยอะแล้วต้องโปรตุเกสชนะเยอะถึงจะเข้ารอบเพราะเมื่อวานเยอรมันเขาก็เตะกับสหรัฐแบบชิวๆอ่ะ
คือ ใช่นะครับ ขณะ ที่คู่นี้นี่ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยไปเรื่อยๆครับแต่ว่าเยอรมันมายิงได้จากโทมัสมุลเลอร์
ตัวระวังเจ็บนะสไลด์แล้วนะ
<laughs> แล้วก็ประตูนี้ของโทมัสมุลเลอร์ครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยยิงประตูรวมในฟุตบอลโลกครั้งนี้เพิ่มเป็น4ประตูแล้ว
เท่ากับเนย์ม่า
นะครับ แล้วก็เลโอเนลเมสซี่
ใช่ไหม เลโอเนลเมสซี่
นะครับขึ้นเป็นดาวซันโวร่วมเรียบร้อยนะครับตอนนี้
ครับ
ถือว่าสถิติยิงประตูค่อนข้างเยอะนะ
ไปที่กลุ่ม H กันบ้างคุณพยอง
ครับผมก็กลุ่ม S นะครับเป็นเกมที่ เบลเยียมไปที่เกมที่เบลเยียมเจอกับเกาหลีใต้กันก่อนนะครับเล่นกัน ที่โครินเทียนส์อารีนาโครินเทียนส์นะครับในเมืองซาเปาโลปรากฏว่าเกมนี้เป็นเบลเยียมเอาชนะไป1-0นะครับได้ประตูจากแยนแฟร์ตองเกนนะครับในนาทีที่ 78 เกาหลีก็สู้เต็มที่แล้วครับนะฮะก่อนเกมก็ยังพอมีลุ้นเล็กๆในการเข้ารอบแต่ว่าสู้ความแข็งแกร่งของเบลเยียมไม่ได้นะครับ
ครับ ต้องชนะเยอะๆไงแต่สุดท้ายก็แพ้เกมนี้นี่เกาหลีใต้ไม่ใช่เกาหลีเบลเยียมเหลือ10คนตั้งแต่ช่วงครึ่งหลังปลายครึ่งหลัง
ใช่ ปลายครึ่งแร
ใช่ปลายครึ่ง
ก
แรก
สตีเวนเดฟูนะครับไปย่ำใส่นักแข้งของคิมชินวุก
สเตฟานเดโฟ ครับ
โดนใบแดงไล่ออกไปในเขาเรียกว่าใบแดงโดยตรงเลย
แต่ถึงเหลือ10คนก็ยังชนะได้นะครับ
นะครับส่วนเกมอีกคู่หนึ่งแอลจีเรียเจอกับรัสเซียครับคู่นี้แอลจีเรียขอแค่เสมอก็จะเข้ารอบนะครับขณะที่รัสเซียต้องชนะนะครับปรากฏว่าเป็นรัสเซียขึ้นนำก่อนด้วยนะครับจากอเล็กซานเดอร์โคโครินนะครับนาทีที่
ครับ
6 แต่ว่าสุดท้ายแล้วแอลจีเรียมาตามตีเสมอได้ในนาทีที่ 60 นะครับ
ครับ
จากอิสลามสลิมานีกองหน้าตัวเป้าของทีมนั่นเอง
เสมอกันไป 1-1 นะครับแอลจีเรียเข้ารอบในฐานะอันดับที่2ของกลุ่ม
ครับ
ส่วนแชมป์กลุ่มก็เป็นเบลเยียมที่มี9คะแนนเต็มนะครับสำหรับแอลจีเรียนี่ก็เป็นการผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ในฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเขาด้วย
ใช่ไม่เคยเข้ารอบ2มาก่อนเลย
ถูกต้องนะครับหลังเกมนี้วาฮิดฮาริฮอสซิสนะครับก็เลยบอกว่าภูมิใจมากๆซึ่งนักเตะทุกคนก็มีส่วนร่วมในการจดบันทึกหน้าใหม่ในประวัติศาสตร์ของแอลจีเรีย
นะครับ ครับ
ส่วนฟาบิโอคาเปโลนะครับก็บอกว่า
โทษผู้ตัดสินอีกละ
กรรมการผู้ตัดสินบอกว่ากรรมการเนี่ยตัดสินเข้าข้างตรงข้ามเขาพวกเขาตลอดเลย
ใช่
คาเปโลนี่มีสถิติคุมทีมในฟุตบอลโลกที่ต้องบอกว่าไม่ดีเอาซะเลยคุมทีมในบอลโลก7นัด
ตกรอบแรก ครับ
ชนะแค่ครั้งเดียว
นะอ่ะ
นะแย่มาก
นั่นก็คือผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับช่วงนี้เดี๋ยวไปพักกันสักครู่ก่อนครับช่วงหน้ากลับมาติดตามรายงานจากคุณการพึ่งกันครับ
ๆครับ
รายงานข่าวฟุตบอลโลก 2014 ครับกลับมาอยู่กันต่อในช่วงนี้
ครับ ครับ
เช่นเคยนะครับ
รายงานพิเศษจากคุณการพึ่งกันไปดูแล้วกัน
ผู้สื่อข่าวพิเศษของนิวทีวีครับคุณการพึ่งกันเอาบรรยากาศของตลาดไหนในบราซิลมาฝากเราไปตามดูกันเลยครับ
ครับ ครับ
ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับกับการรายงานสดฟุตบอลโลก 2014 จากประเทศบราซิลนะครับก็วันนี้วันศุกร์แล้วนะฮะก็ไม่มีฟุตบอลเตะนะครับหลังจากที่ลงเล่นในรอบแรกจบกันไปเรียบร้อยแล้วทุกทีมนะครับทีนี้วันนี้เนี่ยพักผ่อนสบายๆนะฮะผมก็จะพา ท่านผู้ชมไปเที่ยวกันดีกว่านะครับหลังจากที่เคยพาไป เยี่ยมชมห้างหรือว่าตลาดในเซาเปาโลมาแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูตลาดในกรุง ริโอเดจาเนโรกันบ้าง ตลาดที่ผมจะพาไปนี่เขาชื่อว่าอยู่ในย่านโบตาโฟโกชื่อก็เหมือนกับสนามทีมฟุตบอลนะฮะ วันนี้เนี่ยคนอาจจะน้อยไปนิดนึง แต่ว่าก็บรรยากาศก็ยังดูมีความเป็นบราซิลสูงเลยนะฮะ เพราะว่าสินค้าต่างๆเนี่ยก็แสดงออกถึงความ คลั่งไคล้ในกระแสฟุตบอลโลกพอสมควรนะครับ ผมเดินไปไหนมาไหนเนี่ยตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดหรือว่าห้างเนี่ยนะฮะก็จะเห็นสินค้าอย่างพวกเสื้อพวกอุปกรณ์การเชียร์ต่างๆ วางขายกันทุกที่เลยนะฮะ แล้วก็สนนราคาในตลาดนัดแถวๆนี้ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ก็ประมาณ 20-30 เรียลเหมือนกับตลาดนัดที่อื่นๆนะครับ เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่เก็บมาฝากกันนะครับ ยังไงวันนี้ก็พักผ่อนเต็มที่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ดูบอลกันต่อนะครับ หลังจากนี้ก็เข้ารอบน็อกเอาท์และอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องติดตามดูกันต่อไป วันนี้ขอบคุณและสวัสดีจากบราซิลครับ
อ้าวช่วงนี้นะครับวันนี้ไม่มีพรีวิวฟุตบอลนะเพราะว่าไม่มีฟุตบอลลงเตะแต่ว่ามันก็มีประเด็น
ครับ
สำคัญนะครับที่เป็นข่าวขึ้นมาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็คือเรื่องของบีเวอร์มหาภัย
ข่าวใหญ่เลยเมื่อวาน บีเวอร์มหาภัยให้เกียรติไหมหรือเปล่าให้บีเวอร์
ลุยส์ ซัวเรสนะค้รับกองหน้าฟันเฉาะนะครับทีมชาติอุรุกวัยนั่นเองนะครับ
โอ กองหน้าฟันไม่เข้าฮะ
ครับ
ยื่นมาตลอดเวลา
นะฮะกรณีไปกัดไหล่ของจอร์โจ คิเอลินีนะครับกองหลังของอิตาลีในเกมที่อุรุกวัยเจอกับอิตาลี
ครับ กับ
นะครับก็ล่าสุดหลังจากรอลุ้นกันมาหลายวัน
ก็มีผลการตัดสินของฟีฟ่านะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือลงโทษหลุยส์ซัวเรสนะครับแบนจากการแข่งขันฟุตบอลระดับชาติเป็นเวลา4
ครับ
เดือนใช่ไหม9 นัด
แบนจากการเล่นทีมชาติ 9 นัดแล้วก็ห้ามยุ่งเกี่ยวกับกิจการต่างๆเกี่ยวกับฟุตบอลที่มีฟีฟ่าเป็นผู้เกี่ยวข้องเนี่ย
9 นัดและแบนยาว ผมจะสับสนทางคำพูดแล้ว
4 เดือน
9 นัด 4 เดือน
9 นัด 4 เดือนนะฟังชัดๆนะ9 นัดกับอีก 4 เดือน
ซื้อหวย
นะ
ไม่ใช่
คือ ย้ายไปที่ไหนก็เล่นไม่ได้นะครับย้ายไปที่ไหนก็เล่นไม่ได้นะครับ
ถูกต้อง อันนี้คือรายชื่อเกผมไม่รู้เป็นอะไรไป
เกมที่ซัวเรสจะพลาดในการเล่นกับลิเวอร์พูลนะครับ
เล่นในบ้านเจอเซาท์แฮมป์ตันไปเยือนแมนซิตี้โอ้โหโปรแกรมหนักเหมือนกันเนี่ยเยือนสเปอร์เจอวิลล่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็เยือนเวสต์แฮม
เยือนสเปอร์นะครับเจอวิลล่ามี ครับ
โอ้ยโปรแกรมหนักเหมือนกันนะลิเวอร์พูลเนี่ยใช้ได้ใช้ได้
นอกจากนี้ก็จะยังมีการเกมเหย้าเจอกับเอเวอร์ตันนะครับ
อืม
เล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกนัดหนึ่งแล้วก็
อืม
ในบ้านเจอเวสต์บรอมวิชครับไปเยือน QPR นะครับแล้วก็แชมเปี้ยนส์ลีกก่อนที่โทษแบนนัดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการเล่นในแอนฟิลด์เจอกับฮัลซิตี้
อืม อืม
ย้ำว่ากรณีที่ยังอยู่กับลิเวอร์พูลนะ
ครับ
ครับ
นี่เขาบอกว่าราคาฮวบเลยนะก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีผลบทลงโทษออกมาเนี่ยเขาบอกว่าบาร์ซ่าจะยื่น80ล้านปอนด์
ครับ ใช่
แถมเปโดรโรดริเกซกับอเล็กซิสซานเชสนะ8คือมูลค่ารวมกันนะ80ล้านปอนด์
ตอนนี้เนี่ย
วันนี้ข่าวใหม่บอกว่าบาร์ซ่าเห็นบอกให้แบนยาวใช่ไหม
ใช่
เอาไป50ล้านบอ
โอ้โหนี่ก็ยังดีนะครับ
สำหรับซัวเรสตอนนี้ก็เดินทางกลับอุรุกวัยไปแล้วนะครับเพราะว่าไม่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในกับทีมต่อเลยนะครับคือแบบว่าแบนปุ๊บกลับบ้านไปเลย
ครับ ใช่ ใช่ กลับบ้านเลย
เมื่อวานนี้แฟนบอลอุรุกวัยกว่า500คนก็ไปรอต้อนรับที่สนามบินด้วยแต่ว่าไม่เจอนะเพราะซัวเรสออกอีกทางหนึ่ง
เหรอ อ้าว โอ้
คือคงจะไม่อยาก
ครับ
อะไรอย่าง
ไม่อยากอยู่ต่อหน้าสื่อด้วยแหละนะครับเรื่องตอนนี้นะก็คงหลบไปสักพักหนึ่งสำหรับหลุยส์ซัวเรสนะครับ
อะไรอย่างใช่ ครับ อืม
ก็ติดตามกันต่อแล้วกันครับว่าอนาคตของดาวเตะบีเวอร์มหาภัยคนนี้จะเป็นอย่างไร
แต่ฝั่งลิเวอร์พูลหลายคนเขาก็เริ่มเชียร์นะบอกว่า ทำตัวอย่างเงี้ยไม่สมควรจะอยู่
ขายดีกว่าไหมมันทำให้ชื่อเสียงสโมสรเสียอะไรต่างๆนานา
ไม่สมควรจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆถ้าขาดเข้าไปก็แย่นะ
ครับนะครับ นะอ่ะก็ติดตามดูกันแล้วกันครับสำหรับอนาคตของหลุยส์ซัวเรสนะครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้รายงานข่าวฟุตบอลโลก 2014 หมดเวลาแล้วนะครับก็กลับมาพบกับเราได้เป็นประจำเช่นเคยในช่วงเย็นๆแบบนี้
ครับ
18:20 น.โดยประมาณนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ